ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับประเด็นเกี่ยวกับข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 12 เดือนมีนาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านสโมสรตรังกานู FC ออกมาโต้ข่าวลือเตรียมที่จะดึงดิออน คูลส์เข้าร่วมทีมไทยลีกครับไม่ขยับโปรแกรมเอื้อU23 ปีทีมชาติไทยเตรียมที่จะเน้นขอแข่งบูชิงแชมป์เอเชียตรังกานูครับได้จับมือกับบุรีรัมย์ครับหวังที่จะสร้างความสัมพันธ์ด้านฟุตบอลและปิดท้ายครับที่ชลบุรี เอฟซี ครับออกมาเปิดเผยการบาดเจ็บของทางด้านอีชานดงกองกลางชาวเกาหลีใต้เลยครับมาสรุปข่าวสารฟุตบอลไทยลีกครับเปิดประเด็นครับไปกับทางด้านเบสลี่แฟมิลี่กับประจำวันที่ 12 เดือนมีนาคมเลยครับและก่อนอื่นครับพิเศษไปกว่านั้นครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นเพศชายและเพศหญิงครับกันน้ำ 100% ครับล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยไม่บาดผิวแถมยังมีรับประกัน 1 ปีครับและโปรลดแรงวันนี้ครับเข้าไปอุดหนุนกันเลยครับกับประจำวันที่ 12 เดือนมีนาคมครับเหลือเพียงแค่ 1,665 บาทเท่านั้นครับฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยครับลิงก์นั้นครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันเลยครับประเด็นแรกของข่าวสารวันนี้ครับไปอัปเดตกันเลยครับกับทางฝั่งของตารางสโมสรตรังกานู FC ครับล่าสุดออกมาโต้ข่าวลือเตรียมที่จะดึงทางด้านดิออน คูลส์นักเตะของทางด้านบุรีรัมย์เข้าไปร่วมทีมนั่นเองเลยครับ โดยหลังจากที่มีสื่อในประเทศมาเลเซียนานครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสโมสรตรังกานู FC ใกล้ที่จะได้เซ็นสัญญากับทางด้านดิออน คูลส์แข่งดีกรีทีมชาติมาเลเซียครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดนั้นครับทางฝั่งของทางด้านสโมสรตรังกานู FC สโมสรชื่อดังในมาเลเซียซุปเปอร์ลีกครับก็ได้ออกมายืนยันว่าเกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านตรังกานู FC นั้นครับได้ออกมาโพสต์ข้อความเลยครับว่าเรื่องที่มีข่าวเพสารพัดว่าสโมสรแห่งนี้ต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนหนึ่งนั้นไม่เป็นความจริงนะครับและสำหรับทางด้านตรังกานู FC นั้นครับล่าสุดครับก็เพิ่งที่จะเดินทางครับเข้ามาเยี่ยมชมบุรีรัมย์ครับเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองสโมสรและหารือครับถึงความร่วมมือที่จะเป็นไปได้ในอนาคตระหว่างทั้งสองทีมนั่นเองนะครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเราไปอัปเดตกันที่ทีมชาติไทยU23 ปีกันหน่อยครับล่าสุดทางด้านไทยครับไม่เอื้อให้กับทางด้านU23เลยครับเตรียมที่จะเน้นของทางด้านแข่งบูที่จะชิงแชมป์เอเชียเลยครับโดยหลังจากที่ได้มีการประชุมตัวแทน 16 สโมสรไทยครับที่ได้ตกลงที่จะไม่ขยับโปรแกรมการแข่งขันครับเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับทีมชาติไทย U23 ปีที่จะแข่งขันฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอน และซึ่งทางนี้ครับในขณะที่ทางด้านคุณปวิน ภิรมย์ภักดีครับประธาน BG ในฐานะอุปนายกสมาคมครับได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงประเด็นนี้ครับว่าจะไม่มีการเลื่อนหรือขยับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกในช่วงเดือนเมษายนออกไปเนื่องจากได้มีการเซตกันไว้ก่อนเลยครับและเตรียมที่จะวางแผนกันในปีหน้าถึงการจัดการตารางแข่งขันให้สอดคล้องกว่านี้โดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโรนันครับในฐานะเฮดโค้ชของทีมชุดนี้ที่จะต้องไปประสานงานกับสโมสรในการขอตัวนักกีฬาเข้ามาร่วมทีมและฤดูกาลนี้ครับคงเร็วไปหน่อยครับที่จะไปปรับเปลี่ยนตอนนี้ครับคงต้องมองฤดูกาลหน้าว่าสมาคมนั้นครับมีทัวร์นาเมนต์ไหนที่ทีมชาติไทยครับต้องแข่งขันซึ่งคงต้องพูดกันมากขึ้นครับระหว่างทีมชาติไทยและสโมสรเพื่อการทำงานร่วมกันที่ให้ขึ้นในขณะที่โควต้าต่างชาตินั้นครับก็ได้มีการคุยกันเลยครับแต่ค่อนข้างที่จะกว้างมากครับซึ่งก็ต้องดูภาพรวมและมูลค่าของลีกทำให้ยังไม่สามารถเคาะได้ครับว่าจะเพิ่มหรือลดรวมถึงสิทธิประโยชน์ของฤดูกาลหน้าและการประชุมครั้งนี้ครับถือเป็นการเริ่มรีเซ็ตใหม่ทั้งหมดเลยครับโดยสโมสรสมาชิกทั้ง 16 ทีมมานั่งพูดคุยกันครับต้องมองแต่ละจุดโดยจะตัดสินใจร่วมกันมากขึ้นเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 3 ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านสโมสรบุรีรัมย์กันหน่อยครับล่าสุดทางด้านสโมสรตรังกานู เอฟซี ได้เดินทางไปยังสนามครับเพื่อที่จะร่วมจับมือหวังที่จะสร้างความสัมพันธ์ในด้านฟุตบอลด้วยกันเลยครับ โดยซึ่งทางนี้ครับคณะผู้บริหารสโมสรตรังกานู เอฟซี นั้นครับในลีกของทางด้านมาเลเซียซุปเปอร์ลีกได้เดินทางครับเข้ามาเยี่ยมชมสโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยครับอย่างทางด้านบุรีรัมย์ซึ่งวัตถุประสงค์นั้นครับในการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมในครั้งนี้ครับเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองสโมสรและหารือครับถึงความร่วมมือที่จะเป็นไปได้ที่จะก่อประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายเลยครับและตรังกานู เอฟซี นั้นครับยังเปิดเผยอีกเลยครับว่าได้ความร่วมมือจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการบริหารจัดการสโมสรการบริหารการตลาดและธุรกิจของสโมสรตลอดจนแนวคิดการพัฒนาฟุตบอลที่สโมสรกำลังดำเนินการอยู่เลยครับและนอกจากนี้ครับทางด้านตรังกานู เอฟซี นั้นครับยังเปิดเผยเลยครับว่าจะนำข้อมูลต่างๆครับไปปรับปรุงพัฒนาสโมสรให้ดียิ่งขึ้นพร้อมกับขอขอบคุณบุรีรัมย์เลยครับที่ดูแลเป็นอย่างดีขณะที่เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานที่บุรีรัมย์เลยครับประเด็นข่าวสารที่ 4 ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับล่าสุดเลยครับได้ออกมาเปิดเผยการบาดเจ็บของทางด้านอีชานดงกองกลางชาวเกาหลีใต้เลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟซี นั้นครับออกมายืนยันเลยนะครับว่าทางฝั่งของทางด้านอีชานดงกองกลางชาวเกาหลีใต้นั้นครับไม่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักหลังถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 10 แรกในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับบุรีรัมย์ครับไป1-1ในศึกไทยลีกครับนาที 21 เมื่อวันที่ผ่านมาโดยคาดว่าน่าจะกลับมาลงสนามหลังจบฟีฟ่าเดย์ครับปลายเดือนมีนาคมนี้เลยครับโดยดาติวัย 31 ปีนั้นครับก็ได้รับอาการบาดเจ็บเลยครับที่บริเวณหัวไหล่ครับตั้งแต่ช่วงต้นเกม 10 นาทีแรกหลังพยายามเลยครับที่จะเข้าสกัดบอลในจังหวะขึ้นเกมของบุรีรัมย์โดยการบาดเจ็บดังกล่าวนั้นครับส่งผลให้เจ้าตัวครับเล่นต่อไม่ไหว จนต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามครับก่อนที่จะส่งตัวไปตรวจเช็คอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนทันทีเลยครับและซึ่งล่าสุดเลยครับมีการยืนยันจากแพทย์ทีมแพทย์สนามของทางด้านประจำสโมสรชลบุรีเลยครับว่าทางด้านอีชานดงนั้นครับมีอาการไหลหลุดเบื้องต้นจากการดูผลเอ็กซเรย์กระดูกไม่หักครับแต่จะต้องรอการเช็คอาการบาดเจ็บครับด้วยระบบของทางด้าน MRI อีกครั้งครับว่าจะมีเอ็นส่วนไหนครับที่มีปัญหาหรือได้รับอาการบาดเจ็บหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามครับอีชานดงนั้นครับอาจจะยังไม่มีชื่อครับในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับ BG ปทุมในวันพุธนี้ครับในรายการของทางด้านรีโวครับอย่างแน่นอนโดยทีมแพทย์ประจำสโมสรนั้นครับก็จะมีการอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางอีชานดงหลัง MRI อีกครั้งในวันอังคารนี้เลยครับและซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของชลบุรี เอฟซี นั้นครับก็จะเปิดรังพบกับ BG ปทุมในศึกบอลรีโวครับรอบ 16 ทีมครับสุดท้ายครับในวันพุธที่ 13 มีนาคมนี้ครับหรือวันพรุ่งนี้เลยครับในเวลา 1 ทุ่มตรงครับที่สนามของทางด้านชลบุรี UTA Stadium เลยครับและสุดท้ายนี้ครับช่วงท้ายคลิปครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ซิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายและเพศหญิงกันน้ำ 100% ครับล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยไม่บาดผิวแถมยังมีรับประกัน 1 ปีครับเมื่อซื้อไปครับซึ่งโปรสุดแรงวันนี้ครับกับประจำวันที่ 12 เดือนมีนาคมครับก็จะเหลือเพียงแค่ 1,665 บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจครับฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยครับลิงก์นั้นครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันแล้วเลยครับฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Beatley Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ